ส เขาเป็นฆราวาสที่เขาสอนธรรมได้พูดธรรมได้ แต่ถ้า เขาทำธุรกิจแล้วเขาทำธุรกิจอะไรที่มันผิดศีลธรรมเราถึงมีสิทธิ์ไปตำหนิเขาถ้าเขาสอนธรรมะแต่เขาไปทำธุรกิจที่มันผิดศีลธรรมมันไม่ใช่สัมมาอาชีวะ อันเนี้ยเราควรจะแบบรู้สึกว่า ควรต้องไปตั้งคำถามแต่สำหรับดิฉันน่ะเอาตัวดิฉันน่ะ ดิฉันก็เป็นฆราวาสเหมือนกันถึงเวลาพูดธรรมะดิฉันพูดธรรมะแต่ถึงเวลาทำมาหากินดิฉันก็ต้องทำมาหากิน หรือเปล่า หรือยังไงอ่ะแล้วเราจะไปมองยังไงอ่ะ คุณจะไม่ให้เขาทำมาหากินเหรอแล้วเขาจะอยู่ยังไง เขาเป็นฆราวาส แสดงว่าคุณกำลังมองว่าเขาไม่ใช่ฆราวาสนะสิ คุณมองว่าเขาเป็นพระเหรอเขาไม่ใช่พระนะเขาไม่ใช่พระนี่ ก็เขาไม่ใช่พระเขาเป็นฆราวาสแต่เขาสอนธรรมได้ แล้วมันก็ไม่ได้มีข้อห้ามว่าฆราวาสพูดธรรมะแล้วห้ามทำมาหากินยกเว้นแต่ว่าในหลักการของธรรมะมันก็จะมีเช่น มิจฉาอาชีวะสัมมาอาชีวะ ค้าขายยังไงไม่ผิดศีลธรรมเช่นถ้าเป็นกรอบแบบคนพุทธเลยที่พูดเคร่งเรื่องศีลธรรมเช่นเหล้ายาเนี่ยขายไม่ได้นะ ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์เบียร์ไปขายเหล้ายาเนี่ยแหละโอเค ผิด แต่เขาขายน้ำพริก แต่เขาขายน้ำพริกไงประเด็นเขาขายน้ำพริกเขาขายของกินที่เป็นสัมมาอาชีวะถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ได้ขายของผิดกฎหมายเขาไม่ได้ขายของหนีภาษี ที่สำคัญคือเขาเสียภาษีถูกต้องด้วยเขาจดบริษัทแล้ว <laughs> แล้วเราจะไปรังเกียจเขาทำไม เอาลูกศิษย์มาแพ็คของก็ดีไงลูกศิษย์ก็จะได้มีรายได้ ก็เป็นสัมมาอาชีวะอีกสร้างรายได้ให้คนอื่น ถึงเวลาปฏิบัติธรรมกันก็ปฏิบัติธรรม นอกเวลาปฏิบัติธรรมก็ค้าขายทำมาหากิน ก็เหมือนใครอ่ะสมัยพุทธกาลก็มีเยอะแยะพระอริยะบุคคลน่ะเป็นเศรษฐี นางวิสาขาเป็นพระอริยะบุคคลนะเป็นเศรษฐีมีเงินร่ำรวย อนาถปิณฑิกะเป็นอริยบุคคลนะเป็นพระโสดาบันแต่เป็นเศรษฐีนะขายของฉ่ำนะอนาถปิณฑิกะ ถึงเวลาฟังธรรมเขาก็จะไปวัดฟังธรรมไปในเวลาที่เสร็จจากการค้าขายทำมาหากินก็จะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปวัดไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ไปให้ทานไปรักษาศีล แต่ว่าอนาถปิณฑิกะก็ต้องขายของนะ ไม่งั้นจะมีเงินได้ไงอ่ะจะมีเงินมาอุปถัมภ์ศาสนา มาบำรุงภิกษุสามเณรได้ไงก็ไม่มี ลองถามตัวเองดูดิฉันไม่ได้มา defend แทนอาจารย์เบียร์นะแต่ว่าคุณลองไปคิดดูว่าเขาผิดเพราะอะไร